งาลื้อของแล้วจ้าลื้อของที่เอามาแล้วโอ้โหไม่รู้อะไรเป็นอะไรจ้ะนี่คุณนะทั้งเสื้อผ้าที่จะไปซักไม่ซักนอกจากก็มี หลายอันหลายอย่าง จระบีก็มีปลาร้าปลาร้าสับตำกะปิโอ้ยสารพัดจ้ะ อืม ของเอาไปเก็บในกระมิแต่ว่ากระเป๋าพี่ออยไม่ได้มาเปิดด้วยจ้ะกระเป๋าพี่ออยกระเป๋าโหลดใบหนึ่งแล้วก็กระเป๋าอัน ขึ้นเครื่องใบหนึ่งเพิ่นเอาไปห้องเพิ่นละบ่ ได้ของอย่างมากนะแม่นบ่ จะพูดเรื่องตลกให้ฟังวันที่เช็คเอาท์ออกนะพี่น้องกระเป๋านี่ก็คือมัน ก็คือแม่เอมม่าเอายี่สิบสองจุดหกสิบจุดเจ็ดสิบเพราะว่าอ่าเครื่องเครื่องชั่งน้ำหนักแต่ละคนจะไม่เหมือนกันมันบ่จ้ะ อันนี้พวกแม่เอมม่าเอาเครื่องชั่งน้ำหนักอันนี้ไปก็สั่งมันก็ต้องอ่อยก็เอากระเป๋าตรงนั้นยัดใส่ตรงนี้เอาเสื้อผ้าตรงนี้ถ่ายเทไปอีกกระเป๋าหนึ่งน้ำหนักก็ยังยี่สิบสองอยู่ยี่สิบสามจุดสองยี่สิบสองจุดเก้าสิบอย่างสิแม่พี่น้องแล้วทีนี้ไม่รู้จะทำยังไงอยากเอามาทุกอย่าง ปลาร้าซื้อกับปลาไหลสามโลครึ่งเขาจะรวมน้ำรวมอะไรเพราะเป็นปลาร้าใหม่ ทีนี้อยากเอามา น้ำหนักมันหนักก็คือปลาร้าก็เลยจะเอาน้ำปลาร้าไปเททิ้งแต่มันเทไม่ได้เพราะว่าวันจะเช็คเอาท์ออกในสองสามชั่วโมงมันจะเหม็นว่าถึงเราจะใช้สเปรย์ฉีดมันก็เหม็นสำหรับพี่น้องจักเสียจังไหนบะนี่ก็เลย ตัดสินใจเอาลำไยแห้งว่า ลองเอาออกดูแล้วก็ใส่อย่างอื่นพอใส่ไปใส่มา เออก็เลยใส่ได้พอดีแต่ว่าตอนไปชั่งนะพี่น้อง ตอนไปชั่งน่ะ มันมันเลทประมาณเออมันเกินประมาณ ก็จะมียี่สิบสองเก้าสิบยี่สิบสามสิบนี่นะเขาก็ยืนยันให้มันว่าแต่ว่ากระเป๋าขึ้นเครื่องเขาก็ชั่งเลยพี่น้องเอ้ยกระเป๋าขึ้นเครื่องไม่เอามาเพราะแค่เพราะเขาเห็นกระเป๋าที่เราโหลดนี่มันเต็มสิไหมพระเจ้าก็สั่ง <laughs> มีใบหนึ่งใบหนึ่งเนี่ยของแม่เอมม่านี่สิบสามโลพี่น้องแล้วของเอมม่านะสิบโลแล้วอีกอันนึงของพี่ออยนะไม่เกินแปดหรืออะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าให้พยายามถ่ายเอาถุงที่มันเออกระเป๋าที่มันเกินมาใส่ถุงที่เล็กก็ก็เลยไปจัดการกับกระเป๋าอีกครึ่งชั่วโมงพี่น้องก่อนจะเช็คอินเพราะว่าแม่เอมม่าไปไปเช็คอินเร็วเร็วอยู่แล้วเนาะจ๊ะก็เลยโอเคนะก็เลยได้มาผ่านพ้นไปด้วยดีแต่ก็ในใจก็สาธุสาธุให้ผ่านพ้นเลยแต่มาเบิ่งว่าแม่เอมม่าได้อย่างมาเนี่ยกับปลาร้าปลาร้าก็คือเดือนกว่าแล้วเนาะจ๊ะซื้อกับปลาร้าปลาร้ามีไข่มีไข่เกือบทุกตัวค่ะบ้านแล้วก็ได้จาระบีมาจาระบีหรือน้อง ดีน้องพรเพราะว่าอะไร ส่วนจาระบีส่วนมากจะกินไอ้น้องกุ้งเนาะกับแม่เอมม่านี่จ้ะว่าแตก อ่าซื้อมาสองแพ็คอยากได้ขวดใหญ่แต่ไม่มีก็เลยเอาแพ็คนี้มาอืมแล้วก็กระเป๋ายี่สิบบาทพี่น้องถูกมากแต่ว่าก็จะเอามาได้มันลำบากนะยัดออกยัดเข้าอะไรอย่างได้มาสามใบอืมแล้วก็ได้เสื้ออันเนี้ย สามตัวมาฝากเอมม่าอิเลียนาโซเฟีย แล้วก็ อันนี้ของน้องกุ้งฝาก แกงอะไรไตปลาเนาะจ้ะ แล้วก็ดอกแล้วก็ดอกงิ้ว เอาไปทำน้ำยาอย่างเงี้ยแล้วก็พริกป่นพริกป่นนี่แบ่งกับน้องกุ้งด้วยจ้าแบ่งกับน้องกุ้งเนี่ยเขาไม่ได้ให้แบ่งเฉยๆเขาก็จะให้อยู่ด้วยจ้าเขาก็จะให้ค่าค่าซื้อค่าคั่วอยู่เพราะยายทองมาเป็นคนคั่วอืมให้เอามาให้เฉยๆก็มาให้เลยเนาะใครจะเอามาให้บ้าเหรอเออตัวเองก็อยากได้ของมาเหมือนกัน <laughs> แล้วก็อันนี้ขาดไม่ได้จากขี้เหล็ก ขี้เหล็กแห้งยายทองมาพี่สาวป้าบอลป้ารอนก็เป็นคนมาหามาให้เนาะก็ตากแดดกันมันไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ก็มาตากที่ชะอำอีกแดดหนึ่งจ้ะ แล้วก็เนี่ย ทำก๋วยเตี๋ยวมาทำก๋วยเตี๋ยวบ่อยให้ลูกกินซื้อมาสามแผงเนี่ย แผงละร้อยยี่สิบห้าหรือว่าแผงละร้อยสามสิบนี่แหละจ้ะซื้ออยู่ห่างแมคโครอยู่บ้าน แล้วก็ได้อีกอย่างอย่างเงี้ยนี่ไงลำไยน้อง ของน้องเล็กนะ สามถุงด้วยจ้ะบอกว่าค่อยมาแบ่งกันนะ แล้วก็อันนี้ เอามาฝากน้องกุ้ง น้องกุ้งบอกว่าอยากได้ขี้เหล็กเออไม่ใช่อยากได้หนังควายว่าสั้นพี่น้องหนังเข้มนั่นแหละ เนี่ยก็เลยซื้อกับพี่สาวร้อยเดียวแล้วมันก็ มันคือที่เอาร้อยเดียวไม่ใช่อะไรถูกมากพี่น้องถูกมากๆของบ้านเราแต่ว่าเรื่องน้ำหนักจ้ะก็เลยเอามาฝากน้องร้อยหนึ่งแม่เอม่านี่ไม่เอาเลยเพราะว่ามีอันเก่าสามสิบแปดปีที่แล้วอยู่ประมาณ ประมาณกำหนึ่งนี่แหละจะพี่น้องมัดหนึ่งนี่แหละ แล้วก็ปลาแห้งปลาแห้งนี่ก็ถูกมากพี่น้องบ้านเท่าสามร้อยบาทแม่เอม่าซื้อนี่กินไปแล้ว กินไปแล้วแผงหนึ่งบ่าเนี่ยถูกมากๆอันนี้ก็ต้องเอาเข้าช่องฟรีซได้จ้ะถ้าบ่เข้านี่มันจะขึ้นลา แล้วก็ได้อะไรอีกเนาะกบเนาะ แล้วก็ได้ปลาร้าสับให้อาป้อมทำให้แล้วก็ตำกะปิพี่น้องตำกะปิก็คือเป็นกุ้ง กุ้งฝอยแล้วเราตำเราตำไปตากแดดสองสามแดดนะจ๊ะแล้วก็ตำตำแล้วก็ไหนมันก็จะเป็นกะปิแล้วมาทำจิ้มมะขามกินก็ได้แต่ที่แม่ไอ้มาให้เขาตำให้ให้อาป้อมตำให้ก็คือกินกับข้าวเหนียวจิ้มที่เขาเจ้าแซ่บแต่พี่น้องบางจังหวัดก็กินไม่เป็นเพื่อนแม่มาบางคนไม่รู้จักเลยว่าตำกะปิคืออะไรแต่น้ำน้ำพริกกะปิเขารู้แล้วก็กบแล้วจ้ะ กบสามแพ็คที่ให้เพื่อนเฮี้ยนทำให้อะแต่ว่าตอนที่ไปชะอำลืมลืมเข้าตู้เย็นพี่น้องเพราะว่ากบย่างแล้วย่างไม่ได้เอาไข่ออกมันก็เลยแบบไม่แห้งมากเนาะอันนี้ขึ้นลาเนี่ยจะมาแบ่งกับน้องกุ้งเพราะคนอื่นกินไม่เป็นก็เลยจะแบ่งถุงไม่ถุงไม่ได้ขึ้นลานี่ให้น้องจากพอรักน้องส่วนแม่เอม่านี่ก็จะเอาไว้สองถุงเอาเข้าช่องฟิตเหมือนกันเนี่ยแต่ก็จะเก็บตัวที่ขึ้นลาออก ถุงนี้ขึ้นลาตัวหนึ่ง นอกนี้ขึ้นลาสองสามตัวมันลืมเอาเข้าแม่ลืมเข้าตู้เย็นอยู่ชะอำนั่นมันก็เลยมาขึ้นลาตรงนั้นแหละแล้วก็หม่ำหม่ำคน ทางทางทางอี หนองคายกุ้งมันบอกตั้งแต่ปีกายนอกจากพี่น้องปีกายเนี่ยซื้อไม่ได้แล้วก็มันจะมีหม่ำอีกแบบหนึ่งที่บึงกาฬถ้าเราจะซื้อเราต้องสั่งเอาเนาะ สั่งไอ้หลานเมย์ว่าเมย์เอามาให้หน่อย ทีนี้เมย์เลยบอกว่ามันต้องสั่งเขาล่วงหน้าประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เลยไม่ได้มาพี่น้องเลยไม่ได้เอาหม่ำมาก็เลยได้หม่ำที่แวะกินข้าวตอนไปเที่ยวชะอำอะระหว่างทางก็ได้หม่ำแต่เขาหม่ำอันนี้เขาบอกว่าไม่ใส่ม้ามแต่แม่เอม่าชอบใส่ม้ามชอบให้มันเป็นน้ำน้ำเขาก็ถามเขาว่าทำไมไม่ใส่ น้ำเขาบอกถ้าใส่น้ำน่ะมันจะดำมันจะดูแล้วไม่น่ากินลูกค้าก็เลยแม่นี่เลย อืมอันนี้อันละร้อยก็ได้มาสองอันจ้ะก็จะแบ่งกับน้องกุ้งคนละอันอืมแม่เอม่ามากินกับข้าวเหนียวแซ่บๆมีอย่างอีกแล้วกันพวกของที่ได้มากกับประมาณนี้เลยจ้ะ เนี่ย มีของหลายอย่างมากที่เอามาไม่ได้ แล้วก็อยากเอามาแต่เอามาไม่ได้ไม่ได้ซื้อด้วย เพราะว่าน้ำหนักมันเกิน ส่วนอันนี้ อันนี้ก็เป็น เนี่ย ของฝากพีเอสจ้ะ ของฝากพีเอส แล้วก็เป็นขนมปังที่ซื้อมาจากเซเว่นเนาะไส้สังขยาไส้เผือกบ้านทำมันแซ่บแบบนี้ อันนี้ อันนี้จะเป็นของฝากพีเอสจะแยกออก แล้วก็ได้เสื้อผ้ามาให้พีเอสด้วย อืม เสื้อผ้าพีเอสอย่างที่บอกเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มีเยอะอยู่เสื้อผ้าพีเอสไม่รู้ไปแล้ว แล้วก็มาม่านี่ก็ให้พีเอสเพราะว่ารสนี้ที่นอร์เวย์ไม่มีจ้ะแต่ถ้าอันไหนที่มีที่นอร์เวย์แม่มาจะไม่ให้ลูกเอามา แล้วก็บ๊วยบ๊วยให้น้องกุ้ง ได้สิบแพ็คเพราะว่าร้านที่เซเว่นน่ะบ๊วยน่ะหมดพอดี อืม ได้สิบแพ็คน้องกุ้งมาหมักบ๊วยรสนี้แล้วก็แม่มาก็เลยแถมบ๊วยรัศมีแขบ๊วยสามรสให้น้องกุ้งซองหนึ่ง <laughs> เอ้ย แล้วก็หมวกก็อยากเอามาแต่ไม่ได้นอกจากน้ำหมวกก็ได้ แล้วก็ได้เสื้อผ้าฝากแพทริก แพทริกเป็นอ่า แบ็คแมนแต่เป็นสุดซื้อสี่ร้อยกว่าบาทซื้ออยู่ตลาดเอ ตลาดไอ้นอตลาดตอนที่แม่มาไปเที่ยวก่อนกลับบ้านนาคำนะ สี่ร้อยกว่าของแบรนด์แบรนด์อย่างเพิ่นมั้นี่ แล้วก็ได้สุดสุดซุปเปอร์แมนไซเลนฝากแพทริกน้ำแล้วก็ฝากมารีน้อย แล้วก็ฝากฟิลิปเปา ก็ชุดเนี้ยโซเฟียกับเอมม่าจ้ะเพราะเพราะว่าอีเลียนาใส่ไม่ได้แล้วอีเลียนาได้กลับเมืองไทยบ่อยอยู่เนาะ แม่เขาซื้อให้เองเนี่ยเขาตังเยอะก็นี้ได้โลนึงจะมาแบ่งกับน้องกุ้งกับเพื่อนถ้าใครอยากเห็น ถ้าใครเห็นในคลิปอยากได้ส่งหลังไมค์มาด้วยจากเพื่อนๆทั้งหลาย แล้วก็อันนี้กาวนี่ขาดไม่ได้เลยสองโหลแม่เอมม่าซื้อสองโหล อ่ากาวตาช้างเพราะว่าเป็นคนที่ใช้กาวตาช้างบ่อยมากอะไรประมาณนี้จ้ะอยากได้มากอันนี้ อันนี้บ่ให้ไผ่เด้อ <laughs> เพราะอยู่นอร์เวย์ก็มี แล้วก็น้องกุ้งบอกว่าอยากกินปลาหางกระเบนมาสั่น แต่ไม่เอาเค็มนะมาสั่น ก็เลยบอกน้องกุ้งว่าถ้าอยากได้อะไรนะให้ญาติที่หนึ่งนะซื้อให้และเอามาส่งให้พี่ที่บ้าน ให้ไปรษณีย์ส่งที่บ้านเลย ถ้าให้พี่ไปซื้อให้แล้วให้ไปส่งพี่ไม่มีเวลาแน่นอน ขนาดของแม่เอมม่าอยากอยากจะส่งนี่คือแม่เอมม่าจะไม่ส่งเลยจ้ะเพราะว่ามันช้าและไม่มีเวลาแม่เอมม่ากลับมาก็ให้พ่อให้พี่สาวไปทำให้เนาะจ้ะเนาะแต่อย่างนี้จะแม่เอมม่าบอกเลยว่า ถ้าอยากฝากก็คือฝากได้แต่ว่า ต้องส่งมาให้แม่เอมม่าที่บึงกาฬนะจ๊ะก็เลยซื้อมาสองแบบไม่รู้แบบไหนมันจะอร่อยถูกใจน้องกุ้งไง แต่แค่นี้เลยเนาะจ้ะเนาะเอาให้เบิ้งแล้วได้อีกอย่างเนี่ยเออน้ำพริกน้ำเงี้ยวอันนี้ก็ได้ แล้วก็อีกอันไหนเนาะน้ำพริกมีอีกอยู่นะ แล้วก็ซื้ออันนี้มาฝากเพื่อนๆจากที่ตั้งโทรศัพท์วางโทรศัพท์เบิ้งเนี่ยซื้อมาฝากเพื่อนๆอยู่ ไม่มีอะไรแล้วจ้ะแค่นี้แค่นี้แหละเนาะจ้ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยจ้ะเออ อัน เอ็ดคอนเทนต์สนิทอะเมื่อยเนาะเท่าแล้วพี่น้องฮอนเอา <laughs> แค่นั้นเลยจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย บายบายคลิปไปแล้วล่ะจ้ะแต่ว่าก็ลืมโชว์ของตุ๊กตาเอมม่าด้วยจ้ะก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวก็คือมันไม่หนักแต่ว่ามันเปลืองพื้นที่จ้ะพี่น้องเพิ่นก็เลยได้เอาขึ้นเครื่องน้ำสองอันนั่นแหละจ้ะอันนี้ก็เอ็มมาส่วนน้ำบานมาเอาของฝากให้ฟิลิปป่าด้วยจ้าอืมฟิลิปป่ามาเอาของฝากกันเล่นน้ำกันหน่อยนึงก็กลับบ้านจ้ะ ปัจจุบันแม่เอมม่าก็เลยลืม อันบอกของที่มักนะแหม่นี่ถาดผ้าข้าวเนาะจ้ะเนาะถาดผ้าขาวลายวัดจะมากมากมักแห้งได้มาสามหรือสี่อันนี่เลยจ้า อืมจึกใจลายอันนี้ อันละกามือนี่คุณสาไปในเมืองแต่แม่มาเบิดสุดกินคักแน่นึกว่ามีห่อหนึ่งอยู่ข้างล่างไปดูแล้วไม่มีกลับมานอเวไม่มีกินจังเลยคุณสาซื้อมาโลหนึ่งเลยจ้าขอบคุณด้วยจ้าบ๊ายบาย